วันนี้เราจะพูดถึงวงดนตรีที่ ผมว่า sound ไม่เหมือนใครเลยนะฮะ แล้วก็ ตอนแรกที่ซื้อแผ่นนี้มาฟัง ความจริงตั้งแต่ยุคที่ซื้อเป็นซีดีด้วยนี่ก็คือไม่รู้จักวงนี้มาก่อน แต่ชอบปก แล้วมันก็กลายเป็นหนึ่งในอัลบั้มที่ผมชอบที่สุดจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็เป็นศิลปินที่ผมชอบที่สุดจนถึงทุกวันนี้ ใช่ครับ นี่คือ The Cardigans อัลบั้ม Life ผมชอบแผ่นนี้ครับ ขอบคุณ Mattaya Vision Center ศูนย์แว่นโปรเกรสซีฟโดยจักษุแพทย์และทีมนักทัศนมาตรนะครับให้การสนับสนุนรายการนี้ ถ้ามีปัญหาเรื่องสายตาโดยเฉพาะสายตาสั้นและสายตายาวพร้อมๆกันต้องใช้แว่นโปรเกรสซีฟไปที่ Mattaya Vision Center เลยครับ วันนี้เราพูดถึงอัลบั้ม Life ของ The Cardigans นะครับอัลบั้มชุดนี้ release ตั้งแต่ปี 1995 ยุคนั้นถ้าบ้านเราเราเรียกยุคอัลเตอร์นะฮะเป็นยุคที่ถ้าตลาดเพลงทั่วโลกเนี่ย ผมว่าเป็นยุคหนึ่งที่ตื่นเต้นมากนะครับมีเพลงในแนวคิดใหม่ๆจากวัยรุ่นในยุคนั้นออกมาให้เลือกฟังกันเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนอัลบั้มชุดนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น นี่เป็นอัลบั้มที่ 2 ของวง The Cardigans แต่ว่าเป็นอัลบั้มแรกที่ปล่อยทั่วโลก นะครับเพราะว่าอัลบั้มก่อนหน้านี้ของพวกเขาเนี่ยไม่ได้ release ทั่วโลก release ในสวีเดนประเทศบ้านเกิดของพวกเขาแล้วก็ release ในญี่ปุ่นซึ่งเป็นหนึ่งตลาดที่ The Cardigans ประสบความสำเร็จมากนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ซื้ออัลบั้มชุดนี้มาในเวอร์ชั่นที่วางในอเมริกาเนี่ยจะได้ฟัง 2 เพลงที่อยู่ในอัลบั้มชุดแรกนะฮะก็คือตัวEmmerdale เนี่ยนะฮะซึ่ง จะมี 2 เพลงที่เป็นเพลงฮิตนะฮะทั้งเพลง Sick and Tired แล้วก็ Rise and Shine นะฮะซึ่งก็จะอยู่ในอัลบั้มชุดนี้เป็นเพลงดังจากอัลบั้มชุดนี้ที่เขาเอาไปใส่ไว้ในอัลบั้มชุดนี้ด้วยอันนี้ก็ อารมณ์คล้ายๆอย่างตอน The Beatles นะฮะออกในอังกฤษเป็นเวอร์ชันหนึ่งออกในอเมริกาก็บางทีก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งแต่ว่าแผ่นที่ผมมีอยู่เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่ release ใน ญี่ปุ่นแล้วก็ในยุโรปดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีเพลงบางเพลงที่ไม่มีในเวอร์ชันอเมริกานะฮะแต่โอเคนั่นไม่ใช่ประเด็น <laughs> ประเด็นคือนี่คืออัลบั้มชุดที่ 2 ของ The Cardigans และเป็นอัลบั้มที่ release ทั่วโลกจึงทำให้นี่แหละคืออัลบั้มที่ทำให้ The Cardigans เนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักทั่วโลกนะฮะแต่จริงๆอัลบั้มที่ทำให้พวกเขาโด่งดังจริงๆเนี่ยมันคืออัลบั้มที่มีเพลง Lovefool โดยเฉพาะเพลงนี้เมื่อไปเป็นบรรจุอยู่ใน soundtrack ภาพยนตร์เรื่อง Romeo and Juliet เวอร์ชันที่ Leonardo DiCaprio เล่นเป็นโรมิโอเนี่ยอันนั้นยิ่งทำให้The Cardigans เป็นที่รู้จัก ทั่วโลกจริงๆแล้วผมเชื่อว่าผู้คนส่วนใหญ่ถึงแม้ว่าอาจจะไม่รู้จักอัลบั้มนี้ ถ้าจะเคยได้ยินชื่อ The Cardigans ก็จะได้ยินผ่านเพลง Lovefool นั่นแหละครับ แต่วันนี้เรากลับมาทำความรู้จักกับ The Cardigans สำหรับผมแล้วอัลบั้มชุดนี้มัน มันมีกลิ่นอายที่ผมว่ากำลังพอดีเกี่ยวข้องกับ The Cardigans นะครับมันเป็นอย่างไร ก่อนอื่นเลยสมาชิกของ The Cardigans เนี่ยนะฮะประกอบไปด้วยปีเตอร์สเวนสันเล่นกีตาร์แมกนุสสเวนนิงสันเล่นเบส เบงลาเกเบิร์กเล่นกลองนะฮะลาสโอลอฟโจฮันสันเล่นคีย์บอร์ด และก็นีน่าเพอร์สันร้องนำนะฮะ ความน่าสนใจคือปีเตอร์สเวนสันกับแมกนุสสเวนนิงสันเนี่ยกีตาร์กับเบสเนี่ยก่อนหน้าที่จะมาก่อตั้งวง The Cardigans เนี่ยพวกเขาเล่นดนตรี Heavy Metal มาก่อน ซึ่งถ้าเกิดใครที่เคยฟังเพลงของ The Cardigans ก็จะรู้ว่า แนวทางมันห่างไกลจากความเป็น Heavy Metal มาก ซึ่งอันนี้น่าสงสัยมากนะว่าเออทำไมอะทำไมอะไรเปลี่ยนใจพลิกขั้วขนาดนั้นจากดนตรี Heavy Metal มากลายเป็น Retro Pop เป็น Swedish Pop ที่ โรแมนติกมากอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดใครที่เป็นแฟน The Cardigans ก็จะเห็นรอยต่อบางอย่าง เพราะว่า The Cardigans เนี่ยเห็นแนวดนตรีของพวกเขาเนี่ยเป็น Swedish Pop เป็นที่มีซุ้มเสียงออกทาง Retro เนี่ย แต่เขาจะเลือก cover เพลงของ Black Sabbath นะฮะเอาเพลง Black Sabbath เนี่ยมาทำมีอยู่ 2 เพลงนะฮะSabbath Bloody Sabbath แล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็คือ Iron Man นะและทำออกมาดีด้วยนะครับ แต่นั่นก็คงจะเห็นว่ามันคือเค้าร่างของความเคยเป็นคน Heavy Metal มาก่อน แต่ผมว่าส่วนผสมที่สำคัญมากที่ทำให้ The Cardigans เนี่ยลงตัวมากๆก็คือตัวนักร้องนำนี่แหละฮะ Nina Persson นะครับ ซึ่ง มาเติมเต็มให้ความ unique ที่เกิดขึ้น ในซุ้มเสียงของ The Cardigans นะฮะ unique อย่างไร คือผมฟัง The Cardigans ครั้งแรกเนี่ยก็จากอัลบั้มนี้แล้วก็อีกอัลบั้มหนึ่งด้วยซื้อพร้อมกัน 2 ชุดเลยเนี่ยนะฮะ มันมีความพิเศษครับ คือก่อนอื่นเลยต้องเข้าใจก่อนว่า Swedish Pop เนี่ย มันจะมีการได้รับอิทธิพลจากดนตรีฝั่งอเมริกัน ที่มีความ เป็นแจ๊สนิดๆ แล้วก็ rock and roll หน่อยๆ แล้วก็ ซุ้มเสียงในแบบยุค 50s ที่เขาเรียกกันว่า mid century pop เนี่ยนะฮะ ก็เป็น pop แบบเก่าๆหน่อยเนี่ย แต่ว่ามันมีความหรูหราอยู่นะฮะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง ของ ซุ้มเสียงในแบบของ The Cardigans แต่พวกเขามาในภาพลักษณ์ของกีตาร์แบนด์ ซึ่งในยุค 90 เนี่ยเวลาคุณเห็นวงกีตาร์แบนด์คุณก็จะนึกถึงวง alter ทั้งหลาย ไม่ว่าจะฝั่ง Britpop หรือว่าจะฝั่ง grunge จากอเมริกา คือมันจะมีความ กบฏนะฮะไม่ว่าจะเป็นในแง่เนื้อหาหรือว่า sound ที่มันไม่สะอาดที่มันมีความ มีกลิ่นแบบพังแต่ในขณะเดียวกันก็ หยาบกร้าน คือมันเต็มไปด้วยอะไรที่มันดูไม่ใช่แบบที่ The Cardigans เป็นนะฮะดังนั้นเนี่ยภาพลักษณ์แบบกีตาร์แบนด์โดยเฉพาะเวลาเราดูคอนเสิร์ตเนี่ยเราไป search ใน YouTube ก็ได้นะฮะคอนเสิร์ตยุคแรก ๆ ของ The Cardigans เนี่ยสมมุติเราไม่เปิดเสียงฟังเนี่ยเราก็เข้าใจว่าวงนี้กำลังเล่นแบบเพลงอัลเตอร์อยู่อะนะฮะแต่ว่าพอเปิดเสียงปึ้งเอ้า เพลงกลายเป็นแบบ sound ที่ออกมาแบบ กลมกล่อมนะฮะคือถ้าลงไปใน detail เลยนะฮะก็คือ ยังคงมี sound แบบกีตาร์แบนด์นะฮะแต่ว่ากีตาร์ที่เล่นอยู่เนี่ยใช้คอร์ดแปลก ปรับ sound ให้มันดูเก่าๆเอฟเฟกต์กีตาร์นี่แบบบางเพลงนี่มันชัดมากเลยมันดูเก่าๆ ใช้เสียงออร์แกน มีลาย string ที่ดีไซน์ให้ดูเหมือนลาย string จากยุค 50s อะไรแบบนี้นะฮะบางเพลงเติมเครื่องเคาะ แบบ ที่เราได้ยินใน Mid Century Pop ทั้งหลาย ได้ยินเครื่องสาย เนื้อเพลงนะฮะหลายเพลงนี่เป็นเนื้อเพลงแบบชวนฝันเลย ซึ่งทุกอย่างมันดู ขัดแย้งกันไปหมด ขัดแย้งในเบอร์ที่แบบ หรือเขากำลังประชดอยู่ คือเนื้อเพลงแบบนี้ เอ๊ะเขากำลังพูดเรื่องที่ชวนฝันจริง ๆ หรือเขากำลังประชดอยู่ คือ บอกไม่ได้เลยเหมือนกัน แล้วดูเนี่ยดูอย่างหน้าปกเนี่ยมันก็จะมีความแบบใช้ภาพยุคที่ทุกอย่างมันดูดีไปหมดยุคแบบ jet setter อะไรอย่างเงี้ยนะฮะดูภาพด้านใน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสมมติมาดูภาพเนี้ยมันมีความก้ำกึ่งระหว่างวงแบบ กีตาร์แบนด์ อัลเตอร์นะฮะแต่ว่าก็มีความ อยู่กับบรรยากาศแบบ Swedish สแกนดิเนเวียนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยภาพถ่ายก็จะเป็นดูแฟชั่นแฟชั่นเก่าๆ คือ มันมีอะไรหลายอย่างที่มันดูจะขัดแย้งแต่อยู่ด้วยกันได้อย่างน่าสนใจ ที่สำคัญที่สุดที่เป็นหัวใจเลยเนี่ย ก็คือเสียงร้องของ Nina Persson นี่แหละครับ เป็นเสียงร้องที่มันมีความ naive มันมีความใสซื่อแต่ในขณะเดียวกันก็เซ็กซี่นะฮะ บางทีมันทำให้นึกถึงโดยส่วนตัวผมนะฮะผมจะนึกถึงเดบบี้แฮร์รี่ แห่งวงบรอนดี้ คือเนี่ยผู้หญิงคนเดียวยืนอยู่ท่ามกลางชายหนุ่มมากมายเพียงแต่ว่าตอนที่บรอนดี้โด่งดังเนี่ยก็เป็นยุคของพังก้าวย่างเข้าสู่ยุคของ New Wave นะฮะ ซึ่งบรอนดี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวงที่ สร้าง sound แบบ New Wave เป็นเอกลักษณ์ขึ้นมา ในขณะที่ The Cardigans ผมว่าท่ามกลางยุค Alternative Sound ของ The Cardigans เนี่ย ก็ไม่เหมือนใคร และผมเชื่อว่ามีอิทธิพลต่อวงดนตรีหลาย ๆ วงต่อมาด้วยนะครับ ดังนั้น เราลองไปฟังเพลงของ The Cardigans ในอัลบั้มชุดนี้ดู ผมว่าหลายคนรู้จักอยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักลองค่อยๆทำความรู้จัก The Cardigans กันไปนะครับ เพลงแรกที่อยากให้ฟังเลยก็คือเพลง Carnival เป็นเพลงที่ผมชอบมาก เป็นเพลงที่แบบ ผมว่าเปิดตัวมาด้วยเพลงแบบนี้มันยากมากที่จะไม่ชอบอ่ะ คือ เพลงนี้มันอะไรบ้างล่ะ มันเพราะ มา sound กีตาร์ที่ ปรับให้มันมีความไม่ว่าจะเป็นทางคอร์ดหรือว่าวิธีการเล่นหรือว่าการปรับเสียงเนี่ยให้มันมีความเป็น Mid Century Pop นะฮะ มีเนื้อหาชวนฝัน ผู้หญิง รอให้ผู้ชายพาไปงาน Carnival ซึ่งผ่านมาที่เมืองเล็กๆของเรา แล้วเธอก็ใฝ่ฝันว่า นึกภาพตัวเองได้อยู่ในงาน Carnival นั้น แต่ผู้ชายก็ ไม่มาสักที อะไรทำนองนี้ลองไปฟังดู
I will never know, 'cause you will never show. Come on and love me now. Come on and love me now. I will never know, 'cause you will never show. Come on and love me now. Come on and love me now. Come on and love me now. Carnival came by my town today. Bright lights from giant wheels fall on the alleyway. And I'm here by my door waiting for you. I will never know, 'cause you will never show. Come on and love me now. Come on and love me now. I will never know, 'cause you will never show. Come on and love me now. Come on and love me now. Come on and love me now.
นั่นแหละฮะมันคือ ผมจำได้ว่าตอนที่เริ่มที่เห็นแผ่นนี้ ตอนนั้นเป็นซีดีนะฮะตอนที่ซื้อครั้งแรกเนี่ย วางอยู่ในร้านซีดีเนี่ยแล้วก็รู้สึกมันเตะตามันน่าสนใจ ก็เลยลองขอลองฟังโอ้แล้วคุณฟัง track แรกแล้วคุณเจอเพลงแบบ Carnival เนี่ย มันจบเลยอะฮะแต่เพื่อความมั่นใจฮะผมก็เลยแบบเอ๊ะมันเพราะเพลงเดียวหรือเปล่าอ่ะผมก็เลยฟัง track ต่อไปดู ซึ่ง track ต่อไปเนี่ยก็คือเพลง Gordon's Garden Party นะครับปาร์ตี้ในสวนของ Gordon นะฮะ อันนี้ยิ่งชัดเข้าไปใหญ่เลย ทั้ง sound ทั้งเมโลดี้มันมีความนะมันมีส่วนผสมอย่างที่บอกเลยกีตาร์แบนด์กับ Mid Century Pop แล้วก็เพลงนี้ตอนท่อนโซโล่นะฮะอยากให้ลองฟังดู เขาปรับเอฟเฟกต์กีตาร์ให้มันดูแบบเหมือนแบบ มันเป็นเอฟเฟกต์กีตาร์แบบเก่าๆอ่ะแต่มันช่างเข้ากันกับเพลงนี้มากๆนะอย่าลืมนะฮะฟังรายการนี้ใส่ headphone ด้วยจะดีมากลองไปฟังเพลงนี้ดู
You in brown checked suit said my dress was very cute. I found you found me dancing in this melody, heavenly. We were swinging oh so nice, bubbly pink champagne on ice. Nancy Shackles and Claire, I believe they all were there, having the time of their lives.
นั่นแหละครับ เนี่ยคุณลองฟังแผ่นอยู่ที่ร้านนะฮะคุณฟังแผ่นแรกฟังเพลงแรก Carnival โอ้โหดีว่ะแต่มันอาจจะแค่เพราะเพลงเดียว ฟังเพลง2เจอ Gordon's Garden Party แล้วแบบ เฮ้ย เพลง2ก็เพราะว่าแล้วมันแบบ มันอยู่ในทิศทางเดียวกันแต่ไม่เหมือนกับเพลงแรกอ่ะแปลว่าเว้ยทางมาดิ เพื่อความมั่นใจเราฟังเพลงที่3อีกสักเพลงนึงน่า เผื่อเขาจะหลอกเรา2เพลงแรก ผมก็เลยเปิด track ที่3ตามมา ชื่อเพลง Daddy's Car ซึ่งก็โดนอีกครับ มันยังคงอยู่ในโทนเดียวกันนะฮะเป็น retro ผมอยากเรียกว่า retro pop มันเป็นป๊อปที่มีกลิ่นแบบเก่าๆนะฮะ ให้แบบ รายละเอียดครบทุกอย่างที่มันส่งภาพแบบ retro pop ออกมา เพลงนี้แบบเนื้อเพลงก็น่ารักชวนฝันอีกแล้วนะฮะเอารถคุณพ่อไปขับไปทั่วยุโรปแล้วก็ เห็นภาพสวยๆซื้อการ์ดส่งกลับมาที่บ้าน รถคันนี้มันได้กลายเป็นยานอวกาศพาเราท่องโลกไปแล้วคือ เนื้อหามันชวนฝันมากๆนะอย่างที่บอกมันชวนฝันซะจนแบบ เอ๊หรือเขาประชดอยู่หรือเปล่าหรือเขาชวนเราฝันจริงๆอันนี้คุณผู้ชมอาจจะต้องไปตีความแล้วตัดสินใจเองแต่ลองฟังเพลงนี้ดู
We took off that sunny day, packed our things and went away. Me and friends in Daddy's car to find out how summers are. Found a car to send from wherever we went. From Luxembourg to Rome, from Berlin to the moon, from Paris to Lausanne, from Athens to the sun. Our car became a spacecraft, flashing through the world, crashed down in Amsterdam.
ปิดท้ายนะครับเพื่อเป็นการยกตัวอย่างให้เห็นว่า เป็นวงที่สร้าง sound แบบของตัวเองขึ้นมาได้อย่างชัดเจนมากมีส่วนผสมที่ลงตัวมากดังนั้นเนี่ยแม้กระทั่งเมื่อเขาเอาเพลงของ Black Sabbath มาเล่น ก็ยังคงเปลี่ยนให้เพลง Black Sabbath เนี่ยกลายเป็นเพลงของพวกเขาได้อย่างสบาย Sabbath Bloody Sabbath เป็นเพลงที่เขาเลือกมา cover ไว้ในอัลบั้มชุดนี้นะฮะซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันอย่างที่บอกไปนะมือกีตาร์มือเบสเขาเคยเป็นนักดนตรีวง Heavy มาก่อนนะฮะดังนั้นเขาก็คงแบบ ลองดูจะว่าไปก็ไม่เสียหายอะไรแล้วก็ต้องบอกว่าไม่เสียหายจริงๆลองฟังดู
You see life through distorted eyes. You know you have to learn the execution of your mind. You really have to turn. The race is run, the book is read, the end begins to show. The truth is out, the lies are old, but you don't want to know. Nobody would ever let you know. When you ask the reasons why, they just tell you that you're on your own.
And fill your head up full of lies.
เป็นยังไงฮะ คือถ้าไม่บอกก่อนว่านี่คือเพลงของ Black Sabbath ก็คงจะนึกไม่ออก เพราะว่าแบบทุกอย่างถูกแปลงใหม่ให้มันกลายเป็น sound แบบของเขานะครับ แล้วก็เขาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งด้วยการเอาเพลง Iron Man ของ Black Sabbath เหมือนกันมาทำในอัลบั้ม First Band on the Moon อัลบั้มเดียวกันกับที่มีเพลง Lovefool นั่นแหละ ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงนี้จึงทำให้ ผมก็ตัดสินใจซื้อแผ่นนั้นกลับบ้านทันทีฮะฟังไปทั้งหมด 4 เพลงแล้วก็ ว่ามันใช่หมดเลย แล้วก็เชื่อว่าวันนี้เพื่อนำมาเปิดให้กับ คุณผู้ชมได้ฟังด้วยก็ใครที่ยังไม่ได้หลงรัก The Cardigans ก็น่าจะหลงรักแบบที่ผมหลงรักไปแล้วนะครับ Cardigans เป็นวงที่ จริงๆแล้วแยกย้ายกันไปแล้ว แล้วก็ ยังคง ช่วงหลังก็คือกลับมารวมตัวกันแล้วก็ออกมาทัวร์กันบ้างนะฮะ อัลบั้มชุดหลังๆของ The Cardigans มีการเปลี่ยนแนวเพลงไปเป็น Country นะซึ่งจริงยังเพราะอยู่นะ แต่ว่าผมเองก็ ยังชอบ งานในอัลบั้มชุดนี้ที่สุดอยู่ดี และนี่เป็นแผ่นที่ เท่าที่ผมเดินเดินหาอยู่ผมก็ไม่ค่อยได้เจอบ่อยๆนะครับ อย่างแผ่นนี้ผมเจอตอนที่ไป Tower Records ที่ชิบูย่านะฮะพอเจอปึ้งก็เก็บทันทีไม่ต้องคิดมากเลยนะฮะดังนั้นถ้าชอบอะไรแบบนี้ผมว่าคุ้มค่าฮะเป็นเพลงเป็นอัลบั้มที่เพราะทั้งอัลบั้มเจอที่ไหนก็เก็บได้เลยครับ และเมื่อฟังเพลงนี้แล้วเนี่ยวันนี้ที่หยิบแผ่นนี้มาคุยก็เลยทำให้ผมนึกถึงอีกอัลบั้มหนึ่งของวงดนตรีไทยวงหนึ่ง นั่นก็คือละอองฟอง ซึ่ง ผมจะเก็บไว้คุยต่อในชอบแผ่นนี้ ตอนต่อไป สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Mattaya Vision Center ศูนย์แว่นโปรเกรสซีฟโดยจักษุแพทย์และทีมนักทัศนมาตร ตอนต่อไปมาฟังกันดูว่า ละอองฟองหนึ่งในอัลบั้ม ของวงไทยที่ผมชอบมากที่สุดอีกวงหนึ่ง มันน่าสนใจยังไง